ดีครับพี่น้องที่ท่านครับตอนนี้พา
นะครับ จะทำตรงนั้นตรงนี้ก็ตามอัธยาศัย
น้องๆทีมงานมาลำกันที่ หน้าวิหาร
เดี๋ยวจะได้ชมนะครับการไล่ลำถวายมือ
นะครับ สักครู่หนึ่งนะ
ก็ที่เขาได้ยึดถือเป็นประเพณีเป็นวัฒนธรรมเอาไว้ เขาบอกว่าก่อนจะเปิดทำการแสดงก็ต้องทำลำถวายมือ
สวัสดีพี่น้องที่ทุกท่านนะครับวันนี้ก็จะพามาดูลำกันนะครับ
นะครับต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์
หน้าวิหารนะครับ สวัสดีครับทีนี้ก็จะพามาดูลำหน้าวิหารนะ วันนี้ก็ไม่ได้พาไลฟ์สดมานะครับก็เอากล้องมาอย่างเดียว ประมาณนี้นะ มาอะไรยังไงเดี๋ยวก็ นี่ครับเป็นโบสถ์เก่านะ เป็นโบสถ์เก่าที่กำลังบูรณะซ่อมแซมอยู่นะครับ
ทีนี้ ทีมงานอาจารย์ดนตรีลิเก
รอท่านประธานก่อนครับ
กฤษดารุ่งฟ้าบารมี ก็จะได้รำนะครับถวายมือหน้าวิหารหลวงพ่อโต
คนมารอถูกเพียบเลย
เป็นการแสดงความเคารพน้อมนบบูชา ก่อนที่จะได้เปิดทำการแสดงมอบความสุขความสำราญให้กับ
สำหรับบ้านฟ้าบ้านแดงก็ไม่รู้จะลงป่ะนะ
พ่อแม่พี่น้อง
บ้านแดงไม่ใช่ลงว่าถ่ายไปก่อนนะครับ บ่อยครั้งที่ถ่ายไว้แล้วก็ไม่ได้ลงสักครั้งหนึ่ง
ที่ได้นะครับมาชื่นชมในการแสดงของนะครับ
นะครับ
น้องนุ่นเนตรชนก ไม่ว่าจะเป็นพ่อยกแม่ยกก็ติดตามกันไปทุกสถานที่
วันนี้เขาให้รอหลวงพ่อนะ
15 มีนาฝากไว้นะครับที่วัดบ่อเงิน แต่คืนนี้ก็นะครับปักหลักอยู่ที่วัดเสด็จงานบุญประจำปี
แล้วก็รอนางรำด้วยนางรำช่วงนี้ก็มาหมดเลยนะ
นะครับอีกสักครู่หนึ่งนะครับ
ทั้งหมดหมดบ้านเลยยกเว้นน้องนุ่นไม่ได้มานะครับ
ก็จะได้รำถวายมือแสดงความเคารพ นอบน้อมบูชา
อากาศก็ค่อนข้างร้อนนะวันนี้
ไม่ว่าจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าทุ่งเจ้าท่า
หลวงพ่อมาแล้วนะครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสังฆารามแห่งวัดเสด็จ บารมีนะครับหลวงปู่ละมู
บอ
เนี่ยเขาบอกว่าอย่าดูถูกศิลปิน
มาแล้ว
และอย่าดูหมิ่นศิลปะ แม้กองขยะดูให้ดีก็ยังมีสิ่ง ตอนนี้หลวงพ่อ พระครูปทุมวัชรกิจ
หลวงพ่อก็เดี๋ยวไปไหว้ทำพิธี
หลวงพ่อเจ้าคณะตำบลบ้านด่านเจ้าวาดวัดเสด็จในรูปปัจจุบัน
หลวงพ่อจะเป็นพิจิตรนะ ครับผม
หลวงพ่อก็ลงมาให้กำลังใจญาติโยม วันนี้ญาติโยมก็ทำบุญกันอย่างเต็มที่สร้างความดีกันมากมาย
ไม่หรอกมันจะไม่ดีเท่าไหร่
วิหารหลวงพ่อโตในการบูรณะก็คงจะชำรุดสำเร็จ
ลำหน้าพระที่นั่งนะครับ วันนี้ก็
ขอเป็นญาติโยมที่ถมถวายให้มาเท่าไหร่หลวงพ่อของเราก็จะได้รวบรวม
ลำหน้าพระที่นั่งกัน นะครับ พร้อมแล้วจ้ะ
นะครับเป็นทุนทรัพย์ ทุกบาททุกสตางค์
รอนางรำก่อนนะ
ก็ไปยังประโยชน์ในพระศาสนา
นางรำเรายังมาไม่ครบนะครับ
งานบุญประจำปีคืนนี้เข้าสู่คืนที่3เหลืออีก2คืนนะครับคืนสุดท้ายปิดท้ายกันนะครับกับงานลำวงชาวบ้านออสโฟเอฟ
ไปด้านหลังได้เลยจ้ะไปเลยจ้ะ
เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง แล้วก็อาจจะ หยุดในการปิดทองไปสักแป๊บหนึ่งสักครู่เดียว
10 คนครบหมดแล้ว
ให้ นะครับทีมงาน รุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีได้ รำถวายมือ
หักค่าตัว200เอาเลยจัดแถวเลยจ้ะ ตามความเหมาะสมเดี๋ยวก็ทีมงานจัดแจงกันนะครับเรา ก็คอยรับชมกันนะครับ <laughs>
ท่านก็ตรงนั้นผูก
กินเยอะครับนั่งไม่ลงแล้ว <laughs> ชุดมันจะแน่นๆหน่อย
ทองสายสิญจน์ที่องค์ช่อฟ้าก็ยังนะครับผูกได้ตรงนั้นไม่เป็นไรนะครับ ก็ขอเวลาสักครู่เดียวในการรำถวายมือ
โอเคครับผม อ้าว
สถานที่ ตรงนี้
สัญญาณนะครับอันนั้นสัญญาณ
ถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ สาธุสาธุ10 นิ้วประนม ขึ้น เหนือหัตถ์น้อมนมัสการ กราบพระพุทธที่ล้ำกราบพระธรรมที่เลิศกราบพระสงฆ์องค์ประเสริฐ
นี่ FC ที่มายืนเรานะครับมีทั้งด้านหลังอีกนะเพราะว่าหันไปไม่ได้
จากทีมงาน
นี่ครับ
รุ่งฟ้ากฤษฎาบารมี ลำถวายมือแสดงความเคารพนอบนบบูชา องค์หลวงพ่อโต องค์ศักดิ์สิทธิ์ณวิหารของวัดเสด็จ เพื่อขอบารมีห หลวงพ่อโตจงแผ่บารมีให้ทีมงาน มาตรฐานลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมี จงประสบพบแต่ความสุขความเจริญ เป็นที่รักเป็นที่ชื่นชอบของ พี่น้องประชาชน มีความสวยสดมีความงดงามดังคำเล่าลือ เขาบอกว่าลิเกเวลาจะแสดง ต้องร้องสุดคำและต้องรำกันสุดแขน สวยสดงดงาม วัฒนธรรมประเพณีของไทยเรา ที่เราต้องช่วยกันอนุรักษ์ จำลง ประเพณีวัฒนธรรมที่ดีงาม สาธุสาธุสาธุชน
เก็บไก่
มาร่วมงานอย่างเนืองนอง ช่วยกันประคับประคองประเพณีที่ดีงาม ขอมวลทุกโศกโรคภัยอย่าได้ต้อง เหตุขัดข้องมวลอมิตรพิษเกงขาม ญาติพี่น้องเงินทองเนืองนองตาม ขอจงมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขเอ่ย พ่อยกแม่ยกจะมอบรางวัลให้กับ นางรำก็เรียนเชิญได้ กับจากทีมงานรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมี รำถวายมือ อนุญาตให้ถ่ายรูป จะลงเฟซส่งไลน์ เช็คอินที่วัดเสด็จ คืนนี้พบกับรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมี และพบกับน้องนุ่นเนตรชนกหรือดำดง
จบแล้วจ้า เราไว้มือที่วัดเสด็จปทุมธานีนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณที่ตามรับชมคลิปนี้นะครับหลวงพ่อก็มีรางวัลให้นางรำด้วยนะครับ
เสียงปรบมือดังๆสักครั้งนะครับแล้วก็หลวงพ่อ
โอ้
นะครับมอบให้เป็นรางวัลกับศิลปิน
โอเค
หลวงพ่อพระครูปฐมวัชรกิจหลวงพ่อใจดีแล้วก็มีเมตตา
ก็
รับเงินจากพระเขาบอกว่าโชคดีมีมงคล
เงินหมานเงินเฮงครับเงินหมานเงินเฮง
อย่าไปใช้นะเขาบอกว่าอันนี้เก็บใส่กระเป๋าไว้ อย่าไปใช้เอาเงินต่อเงิน เพราะเงินหลวงพ่ออธิษฐานมาแล้ว เก็บไว้เป็นถุงขวัญ เก็บไว้เป็นถุงขวัญนะครับหลวงพ่อใจดี
ปีพาดด้วยจ้ะ
ปีหน้าหาไว้ก่อนหลวงพ่อ
ปีพาดกี่คนจ้ะ
ปีหน้าจองต่อเลยหรือเปล่า เพราะว่าต้องหากันข้ามปีรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมี
7คนครับปีพาด7 คน
ปีพาดนะเจ็ด ติดไว้ก่อน ใส่ซองมาไม่พอ
พออยู่หลวงพ่อปีเป็นกรรม
หลวงพ่อให้คนละสองซองเลย
คนแรกๆได้ซองเดียวนะคนหลังๆได้2
ขอปีพาดด้วย
ซอง
โฆษกไม่ต้องเข้านะ
ละซองซองหมด
โฆษกข้างหลังจะเข้าด้วย
ซองหมดตังสดได้ครับ <laughs> เลยสองอ่ะเดี๋ยวคุณพี่ฟักนี่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวฟักสดเลยโอ้โหมี
เอาต่อต่อ พ่อต่อต่อพ่อต่อพ่อต่อ ต่อสิ เอาสิปัดโถ
เงินเฮงเงินเฮงเงินเฮง
สาธุ หลวงพ่อใจดีมีเมตตา
ไม่มี
<laughs> โอเคครับ
ไปยกเก้าอี้ไป
ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะครับเหงื่อท่วม